ศิลปะไทยนั้นได้รับอิทธิพลมาจากต่างชาติมาช้านาน และได้ทำการพัฒนาสืบทอด เนื่องผสมผสานกับความเชื่อ ท้องถิ่นกลายเป็นศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองราวในปีพุทธศักราช สามร้อย จนถึงในปีพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด โดยพระพุทธศาสนา นำเข้ามาโดยชาวอินเดีย แสดงให้เห็นอิทธิพลที่มีต่อศิลปะไทยในยุคหลังทั้งด้านภาษา วรรณกรรม และศิลปกรรม โดยกระจายเป็นกลุ่มศิลปะสมัยต่างๆ เริ่มตั้งแต่ในสมัยทวาราวดี ศรีวิชัย และลพบุรี หลังจากนั้น เป็นต้นมา